สวัสดีครับ รีวิว Benelli ที เอ็น ที สามร้อย นะครับ รถคันนี้รถปี สิบหก นะครับ รถสวยนะครับคันนี้ สวยกิ้งเลย สีจริงสีสดนะครับ พอดีมันอยู่ใต้ใต้ใต้ฝ้าสีเหลืองนะครับ มันก็เลยสีออกหม่นๆหน่อยนะครับ สีจริงสดมากนะครับ โช้คหน้าหลังไม่รั่วนะครับ ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ ไมล์วิ่งไปที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ท่อเสียงเพราะนะครับอันนี้ เอกสารครบโอนภาษี หกเจ็ด นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับอันนี้ ระบบไฟระบบเบรกติดครบนะครับ มีแต่งกันล้มมานะครับ แต่งกันล้มแต่งท่อนะครับ ยางหน้าหลังยังเหลือนะครับ ฝากเฟซน้องก้าวน้องเกลด้วยนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ ขอบคุณครับ